สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ในช่องกติลาโหราชาแนลนี้ครับอ่าครับผมอาจารย์กิติภูมิกติกีฬาอ่ามาเรามาเจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าว แปรเปลี่ยนเป็นรายได้เสริมนะช่วงวิกฤตโควิดนะครับผม ไม่มีรายได้ใดที่เป็นรายได้ที่อะไรอ่ะช่วงนี้ก็คือว่าแก้แก้แก้ปัญหา อ่าก็คือลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับในการจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้ออ่านะครับผม อ่าผมอาจารย์กิติภูมินะครับใน อยู่ประจำในสถาบันตักกศิลานะครับผมในเป็นอาจารย์สอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานแต่ตอนนี้ก็จะมาพูดคุยเข้ามาในศาสตร์ราหูพารวยเพราะนำพาดวงดาวแต่ละดวงดาวในในแต่ละวันนะวันจันทร์วันที่สิบเอ็ดพฤษภานี้นะครับผมมีสี่ดวงดาวที่โคจรเข้ามาอยู่นะ ในวันนั้นนะครับผม ดวงมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาจับดาวในอากาศกันนะครับผมดาวแรกก็คือดาวอังคารนะครับผม ดาวอังคารได้โคจรเข้ามานะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งนะครับดาวราหูนะครับดาวราหูนะครับอ่านะครับสองดวงดาวดวงนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาว อาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ก็คือดาวคือเลขหนึ่งนะครับ อีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับ สี่ดวงดาวดวงนี้นะครับได้โคจรในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับท่านใด ที่สนใจในศาสตร์ตัวเลขการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายตรงนี้นะครับลองจับสี่ตัวเลขนะครับจับดวงดาวดวงนี้หรือจับดาวนี้ให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับการจับก็คืออาจจะมีอย่างเงี้ยสามกับหนึ่ง นะครับ ครับสามหนึ่งแปดสี่นะครับ นะครับสามแปดครับ หนึ่งสี่ครับ อ่านะครับแปดหนึ่งนะครับ สามสี่ครับจับแค่ จับแค่อ่าสี่อ่าสี่คู่นี้ครับหรือท่านจะเอาอยากจะได้อ่าสามตัวก็อย่างนี้ก็ได้นะครับสามตัวก็อาจจะเป็น จับตัวนี้มาคือสี่ แปด สาม หนึ่งสี่แปดอย่างนี้นะครับแปด สามหนึ่งอย่างนี้นะครับลองไปจับในสามตัวเลขก็ได้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับนะครับ ท่านใดที่สนใจในศาสตร์ จับ ดาวให้เป็นอากาศจับดาวให้เป็นค่ากับข้าวนี้ครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อ่านะครับ ลิงก์ไลน์กลุ่มนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและจะมีคณะอาจารย์และตัวของผมด้วยได้วางตัวเลขไว้ทุกวันให้ท่านได้นำไปใช้ นำไป เสี่ยงโชคกันเอาเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันและแต่ละมื้อเป็นรายได้เสริมเป็นทางออกทางในช่วงณวิกฤตโควิดนี้นะครับผม ท่านแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ชมที่ชมกับผมนี่แล้วหรือในห้องตากศิลาโหราชาแนลนี้นะครับช่วยกรุณากดถูกใจ แล้วก็ช่วยแชร์แล้วก็กดติดตามทุกๆอาจารย์ที่ติดที่ประจำสถาบันตากศิลาของเราทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่ทางโชคลาภนะครับอ่านะครับสวัสดีครับผม